ซื้อกระดูกมานะครับกระดูกมา4 กิโลต้องจอจออร่อยใช่ไหมครับจะท้องเสียหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
อันนี้มีเนื้อเยอะทุกคน นี่นะ
อืม นี่แม่มาแม่มา วันนี้ทำอะไรจ๊ะพ่อกลัว
สวัสดีครับทุกคนผมยุ่นนะครับประมาณ2วันนะครับผมก็ไม่สบายมาก
ท้องเสีย
ท้องเสียแบบ เยอะ2วันอ่ะผมก็กินอะไรนะเมี่ยงหอยกับปลาหมึกตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
อืม
ผมก็ไม่กินข้าวมาแบบนั่งกินหอยแบบเริ่มแต่เช้าอะไรเงี้ยกินปลาหมึกเริ่มแต่เช้าก็เลยแบบท้องเสียมากนะครับแต่ว่าผมไม่เข้าใจทำไมผมท้องเสียคนเดียวทุกคนแบบไม่เสียนะ
อืม
ก็เลยผมก็แบบ2วันเกือบตายแล้วอ่ะ
ตอนนี้เลยผอมลงเลย
ผมลงเกือบ2 กิโลนะครับทุกคนตอนนี้67แล้วนะไม่ผอมได้ยังไงอะข้างในตัวนี้แบบสะอาดนะน้ำก็ไม่มีนะครับทุกคนต้นผมไม่สบายอะผมก็อยากกินอะไรแบบอันนึงอะอาหารอะผมก็เคยกินมาก่อนนะครับที่ตลาดรถไฟ
อืม
รัชดาเล้งกระดูกอะแต่ว่าเล้งกระดูกแบบ
เล้งแซบภูเขา
เล้งเซบอะ
เป็นภูเขา
ภูเขาอะอย่างเงี้ยผมก็อยากกินมากนะครับไม่รู้ทำไมแบบต้นไม่สบายอยากกินอะไรแบบของเมื่อก่อนอะไรเงี้ยก็เลยผมก็ซื้อกระดูกมานะครับกระดูกมา4
อืม
กิโลนี่
อืม
จริงๆผมก็อยากกินแบบน้ำมากกว่าตอนนี้อยากกินน้ำแบบร้อนๆแซ่บๆอย่างนี้นะครับ
ก็ยังอยากกินแซ่บๆอยู่
แล้วก็ทุกคนผมก็มีอะไรเล่าฟังอันนึงอ่ะผมก็แบบท้องไม่ดีใช่ไหมครับแล้วก็ส้มอ่ะพาผมไปกินข้าวผมก็บอกว่าอยากกินข้าวต้มแบบสองเครื่องแต่ว่าส้มอ่ะพาผมไปแบบข้าวต้มแบบ original
ข้าวต้มแบบจริงๆข้าวต้มกุ้ย
ผมก็ท้องเสียแบบได้กินอาหารแล้วก็รู้สึกแบบอ้วกอะไรเงี้ยแบบพาไปอย่างเงี้ยได้ยังไง
เออ เขาไม่รู้ไงก็เธอบอกอยากกินข้าวต้มมันที่นั่นก็มีข้าวต้มแบบนี้เขาก็เลยพาไปไง
สั่งเป็นไม่น้อยด้วยนะครับทุกคนสั่งไป3-4 จาน5 จานอย่างนี้นะสุดท้ายผมก็กินไม่เยอะเท่าไหร่นะครับกินไปไม่กี่คำแบบไม่กินแล้วเพราะว่ามันข้างในไม่ดีกินข้าวต้มอย่างเดียวรู้สึกแบบเบื่อใช่ไหมครับ
ไม่มีน้ำให้ซดเลย
อะไรอะวันนี้แบบกินเซฟๆอะมีกระดูกด้วยเซฟด้วยอย่างเงี้ยผมคิดว่าแบบเลือกถูกแล้วคือ ชีฝรั่งก็ต้องเยอะหน่อยนะ วันนี้มันกระดูกเยอะ จบแล้วไม่ต้องคนแล้วก็จบแล้วนะครับทุกคนทุกๆ10 นาทีมาคนเฉยๆเดี๋ยวแม่กับป้าเจอเดินมาอยู่ตรงนี้บ่อยใช่ไหม
เขาก็เปิดดูเอง
เธอตอนนี้เข้าใจหรือยังทำไมเขาไม่ทำข้างในทำที่นี่
จ้ะ
เดี๋ยวเจอกันอีก1 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงนะจ๊ะ
จ้ะ
ตอนนี้1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับอีก30 นาทีเราจะกินได้แล้วนะเราต้องเตรียมของก่อนนะต้องหั่นแบบบางนี่ดีบางๆดี ต้องจอจออร่อยใช่ไหมครับแต่ท้องเสียหรือเปล่าไม่รู้นะ คือเขาก็เพิ่งท้องดีอ่ะ
เดี๋ยวเป็นอีกไม่เป็นไรเรามียา
อุ้ย
ปลูกไว้นี่ดีนะเออไว้ป้าซื้อมั่งว่ะ
100 กว่าบาทเอง
<laughs>
มันต้องมานั่งตำ
ใช่
กระเด็น
ทำไมพอเขาก็ตามอีก
พอแล้วจ้ะ
หนึ่งสองสาม อันนี้2 ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคน เห็นไหม
อืม
นิ่มนะ
มีรสชาติเหรอ
ผมไม่เข้าใจนะครับทุกคนทำไมเนื้อที่ติดกับกระดูกอร่อยที่สุดอ่ะอาหารเนี่ยแบบเหมาะกับผมในวันนี้นะเพราะว่าวันนี้ผมก็กินเยอะไม่ได้นะคะกินนิดๆจุกจิกจุกจิกและอร่อยด้วยไง
กินจุกจิกจุกจิก
น้ำยังไม่อะไรใช่ไหม
ไม่ปรุงครับ
น้ำเปลี่ยนไม่ได้ปรุงก็คือน้ำเชงเชงไง
โอเคไหม
คือน้ำเนื้อไงต้มเนื้อไงอร่อยสดชื่นทำไมซื้อมาเนื้อไม่ค่อยมี
เขาขายแบบนี้
อ๋อเหรอ
ใช่ กระดูกแรงเป็นแบบนี้
เหรอ
ร้อนนะร้อนนะสุกเกินไปเปล่าก็เลยแบบพังอ่ะใช่ไหม
ระวังหล่นลงพื้นนะ
ได้ไหม
ได้ที่ร้านเขาก็วางอย่างนี้แหละอันนี้จะเอาน้ำไปปรุงใช่ไหม
น้ำข้างในเนี่ยมีอะไรอร่อยอร่อยเยอะนะเนื้อแบบหมูข้างหลังเต็มเลยอ่ะ
อืม ที่มันหลุดหลุดไง
เออจริงๆผมก็อยากจะปรุงรสที่อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าคนที่แบบกินเผ็ดๆไม่เป็นหรือว่าแบบอยากจะปรุงใหม่ก็ปรุงได้ใช่ไหม นี่ดีกว่าเนาะ
อืมอันนี้น้ำปลาเค็มมากนะ แล้วค่อยรู้
โอ้แซ่บนะ
เขาไม่ชิมแล้วนะ
ว้า อันนี้ไอเดียของเธอนะเธอไม่ชิมได้ยังไงอะ ว้า มันไม่เผ็ดมากนะถ้าไม่เคี่ยวพริกสดอาจจะแบบ ไม่เผ็ด
อืมไม่เผ็ดบ้าเธอหลอกให้เขาชิม อืม โจ๊ะไม่โจ๊ะ
โจมาก
พริก100 เม็ด
ทุกคนผมก็กินน้ำซุปก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็ท้องไม่ดี โอ้ยเผ็ดอะ พริกสดเผ็ดอะ จะแซ่บดีนะ กินอะไรดีอะมันพริกเยอะขนาดนั้น
มีอะไรให้กินไหม
มี
น้อยนิดนึง
น้อยมาก ไม่ใช่นิดนึงทุกคนที่เกาหลีก็มีอาหารแบบนี้นะครับไม่ใช่น้ำใสนะ น้ำแบบสีแดงๆอ่ะใส่มันฝรั่งแล้วก็ใส่ไข่กระดูกหมูอ่ะอร่อยมากเหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้ก็คือรู้สึกแบบเปรี้ยวแสบของเกาหลีอ่ะรู้สึกแบบเข้มข้นอ่ะ
อืม
แค่นั้นแหละอร่อยเพราะว่ากระดูกก็เหมือนกันนะครับ
เธอกินพริกเข้าไปนะ
ไม่มีทางเลือก น้ำซุปแซ่บนะ
ขอพริกหน่อย
ถ้าพริกออกก็ใส่พริกทำไมอ่ะต้องกินอย่างนี้นะครับทุกคน
นี่ก็แช่น้ำไว้ก่อน
จะได้ไม่แห้งใช่ไหมถ้ากินเป็นนะ อันนี้มีเนื้อเยอะทุกคน นี่นะ
อืม
ว้าว วันนี้ใส่พริกสดเยอะใช่ไหมครับทุกคนก็เลยผมคิดว่าแบบเผ็ดมากรู้สึกไปกินไม่ได้อย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะคะพริกสดช่วยทำให้แบบอร่อยนะ
จุ่มจุ่มน้ำหน่อย
ต้องจุ่มน้ำอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ว้าวอันนี้เนื้อเยอะ เฮ้ยเขาชอบดี อืม ว้าว อืม ผมก็กินอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปกรุงเทพได้แล้ว
ปกติต้องไปกินที่กรุงเทพ
วันนี้เช้านะครับทุกคนผมก็เกือบไปกรุงเทพนะ
ทำไม
มากินอันนี้
เวอร์จริง ต้องใช้ skill การกินด้วยนะ ว่าเนื้ออยู่ไหน
เธอรู้มี skill ปะ
ไม่ค่อยมีใช้ปากทำไป
เขามีนะเพราะว่าผมก็เคยกินบ่อยเอาตรงนี้
กินพริกไปด้วย
เธออยากกินแบบกระดูกยาวไหมเขาทำให้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
ทำพังก็ได้ยังไงยังไงก็ต้องกินไม่ใช่เหรออุ้ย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 เธอกินไม่เก่งเหรอ อันนี้เนื้อเยอะเธอเลือกแต่แบบมีแต่กระดูกอย่างเดียวเมื่อวานนะครับทุกคนผมก็เห็นหน้าส้มแล้วนะครับตื่นเช้าแล้วก็ผมก็จะบอกส้มว่าส้มเขาไม่สบายท้องไม่ดีน่าจะวันนี้ทำงานไม่ได้อันนี้ส้มบอกว่าอ๋อโอเคโอเคแต่ผมก็เห็นแล้วในตรงนี้แบบ อย่างเนี้ย
ยิ้ม
ต้นทำมาใช่ไหมครับ จริงเหรอทำยังไงดีแต่ว่าทำไป แต่อันนี้แบบถูกนะครับทุกคน กิโลหนึ่งเท่าไหร่นะ4กิโลก็ไม่ถึง300นะครับทุกคนรู้สึกเหมือนหมู3ชั้น2กิโลกับอันนี้4กิโลแบบราคาเท่ากันไม่กินแล้วเหรอ
เผ็ดภูเขายังไม่พังนะจ๊ะทุกคน
เอาแล้วนะ
เธอเธอเธอ
เอาแล้วนะ
เธอเธอ
เออ
ใครอยู่ข้างหลัง
รู้นะวันนี้มีกระดงนะ อุ้ยไม่พังนะไม่พัง
เธอจะกินไหวเหรอ อ้าวเทพริกทิ้งทำไมเมื่อกี้เธอบอกอะ
ใครจะกินได้อะ
นี่แม่มาแม่มา
เอ้าไม่กินกระดูกเหรอครับกินแต่น้ำ
อร่อย
ไม่เผ็ดเหรอครับเผ็ดนะ
ก็เผ็ดก็ชิมหน่อยหนึ่งพอเดี๋ยวแม่กินไม่สุภาพ
ดูกระดูกที่ยูนกินสิ
ไม่ใช่เขาคนเดียว
ใครคนใครด้วยอ่ะคนเดียวเลยเหรอ
ส้ม
เขานิดเดียวเอง
เออ
ส้มนิดเดียวแล้วก็ป้าเจียวเยอะ
แจ่วยังไม่กินเลย
เนี่ยต้องกินแบบ กระดูกยาวอ่ะเนื้อเยอะอ่ะ
เธอตักข้าวมานิดนึงใช่ไหม นี่ข้าวยังไม่หมดเลยไม่กินข้าวเลย
จริงๆไม่ต้องกินข้าวก็ได้นะ
ลืมข้าวไปเลย
จริงนะครับผมจะกินกระดูกเป็นนะถ้าคนที่กินกระดูกไม่เป็นแบบส้มใช่ไหมครับกินยากนะ ไม่รู้ว่าแบบกินเนื้อยังไง
เขากินเป็น
ตรงไหนมีเนื้อเยอะ
มันลืมกระทะพอดี
น้ำจะเอ็มแล้วนะจริงๆวันนี้กินไม่เยอะนะครับทุกคน
เหนื่อยแท้
แล้วก็ผมก็ท้องไม่ดีด้วยไงก็เลยแบบ กินเยอะแบบมากกันไม่ได้อันนี้คือเป็นเนื้อหมดเลยนะ เห็นไหม
อืม
ว้า อิ่มแล้วอิ่มไม่ไหวแล้ว อิ่มไม่ไหวเพราะว่าอะไรไม่ใช่อิ่มไม่ใช่ท้องไม่ดีนะมือเสบปากเสบนะดีนะครับวันนี้ผมไม่ไปกรุงเทพอ่ะเดี๋ยวผมก็เกือบไปนะครับจริงๆอันนี้พูดตรง
เดี๋ยวดูก่อนว่าเหลือยังไง
ๆยังมีเขาอยู่นะ
หายไปครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวคราวหน้าทุกคนผมก็ซื้อกระดูกอันนี้มาทำสไตล์แบบเกาหลีให้ดีกว่านะครับ
อืม
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ
เรียกเล้งเกาหลีได้ไหม
ได้เล้งเกาหลีหรือว่าแบบแกงเกาหลีก็ได้หมดอ่ะปกติอาหารเกาหลีคือกับแกล้มนะครับทุกคนกินกับเหล้าอร่อยหรือว่า
อืมอันนี้ก็กับแก้ม
ใช่ไหม
อืม
ว่าแล้วรสชาติแซ่บๆแบบอร่อยอย่างเนี้ยแบบต้องกับแกล้มโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ผมก็ต้องเข้าไปพักนิดนึง แล้วก็รู้สึก มีอะไรไม่ดีเข้ามาหลายๆอย่างอ่ะเรื่องแบบยำข้อหมูย่างด้วยแบบท้องเขาด้วยผมก็ไม่สบายด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามเยอะๆให้กำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ใช่ บายบาย ต้องขุดลึกๆนะคะ อธิบายทุกคนหน่อยสิทำอะไรเหรอ
วันนี้เช้ายำข้อหมูย่างตายแล้วนะครับรู้สึกแปลกเริ่มแต่2วันที่แล้วนะครับปกติใช้ไม่ได้แค่ขาอันเดียวใช่ไหมครับเริ่มจาก2วันที่แล้วใช้ไม่ได้แบบสองขาใช้ไม่ได้แล้วก็เมื่อวานนะแบบไม่กินข้าวไม่กินนม
ไม่เล่น
ไม่กินกล้วยด้วยแบบไม่เล่นด้วยเงียบเงียบแล้วก็สุดท้ายวันนี้เช้าว่าแบบตายแล้วไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอชีวิตหน้าละกันอยากให้แบบชีวิตหน้า มีความสุขมากละกัน